สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ ก็เมื่อกี้ไปขุด เหมืองมาไปขุดมาจริงๆ เจอเหมืองด้วย ขุดมาตั้งยาวไกล เจอซอมบี้ แล้วก็ปล่อยให้มันฆ่าเพื่อที่จะมาทำปราสาท เพราะว่าขี้เกียจเดินกลับ และ ประตูต้องยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง และเมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาก็เลย มันก็เลยแบบ ตอนแรกคือ ถ่ายตอนแรกมันขุดเหมืองอยู่อะเข้าใจอะ ไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปดู แต่ว่าตอนนี้ สร้างให้เสร็จก่อนเถอะ พอไหมวะ เนี่ยแล้วก็เอาทางรถไฟแล้วก็เจอ ลาพิสแล้วก็ เหล็ก แล้วก็ทอง เอายิ่งใหญ่กว่านี้ มาแค่ไม่กี่ part เองโอ้ยสร้างปราสาทและ ใช่มาไม่กี่ part เองแม่งก็แหลกแล้ว ไอ้เชี่ย อาจมีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็ก ที่อายุต่ำกว่า18 ปี ใช่ป่าวะ ขุดมาประมาณ3 ชุดมั้ง หินอะ โอ้โห หินเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ไอ้นี่แล้ว แป๊บเดียวก็หมดแล้ว โอ้ ขาประตูมาก่อน ฮะอะไรนะข้าวโตแล้วเหรอแต่ก็ไม่ยังไม่โตหมดแต่เราจะทำฟาร์มข้าว ใน part นี้เอ้ยตกลงจะทำปราสาทหรือทำฟาร์มข้าวเนี่ยเรื่องมากจังโอ้ ทำปราสาทหรือทำฟาร์มข้าวดี ได้นี่มา เดี๋ยวทำไฟแช็กเลย โอเค ไฟแช็กเนี่ยจะใช้ อะไรได้นะ เก็บไว้ก่อน เตียงก็อยู่ที่ไอ้เต้ยอู้ งานนี้ต้องไปล่าสัตว์ล่าแกะ ล่าแกะ ก็ได้ล่าดิ ตัดขนแกะ ฮ่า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 เราจะไม่ทำร้ายแกะ แกะ นายได้ยินฉันไหม ฉันไม่ทำร้ายนาย ไปเลย เฮ้ย แกะ เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตูเพนด้วยเหรอว่ากี่โมง แกะอยู่ไหนอะเมื่อกี้กูเห็นมึงโดดอยู่อะ อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าหุ้ยได้3อันเลย นี่ถือว่าเจ๊เทพไปเลย นี่มึงทำยังไงเนี่ย โอ้โห ได้มา3อันเลย นี่ครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าฆ่าแกะ <laughs> อย่าฆ่าสัตว์ ทุยเกี่ยว เอาแกะตัวนั้นมาเลี้ยงดีไหม ทำคอกแกะก่อน เอา ขับไม้มา เอามาสติกอีกดีกว่า ยิ่งคราฟยิ่งได้เยอะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ มันแหลกหรือเปล่าอ่ะ ได้มา15อัน โอ้โห เฮ้ยแป๊บ และไอ้นี่ได้มายังไงเนี่ย เฮ้ย เพิ่งได้ใน part นี้นะเนี่ย โอ้ ไม่เคยเห็น ไม่เคยพบ ไม่เคยเห็นมาก่อน อ๋อเชี่ย เดี๋ยว แล้วกูไม่มีพรม กูไม่มีปมอ่ะ ปม ไอ้หลบ สัตว์ ไปตัดขนแกะเอาลง โอ้ แกะมีเยอะเลย ก็เข้ามาบอกโอเคเอามา เอาเข้ามา ตัด โคตรใจร้ายเลยแม่ง ให้แค่1บล็อกเลย แต่แล้วก็เจอแกอีก ลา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  ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก เจ้าจะหนีไปไหนไอ้ จะตัดขนมือ ตัดมาโอ้ อย่าบอกนะว่ามึงกินหญ้ามึงกินหญ้าแล้วมึงโตเร็ว กินหญ้าละขนมันงอกโคตรเร็วเลย เดี๋ยว โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้ถึงเวลากลับบ้านแล้วแล้ว ไอเรื่องฟาร์มมันไปทีหลัง ก่อนที่กูจะโดนซอมบี้แดก จะโดนซอมบี้และ skeleton แดกโอ้โห ความแหลกของมัน โอ้ยจาม ปิดก่อน นอนด้วยโอ้ย ไอ้ห่ากูคราฟที่นอนไม่ได้ว่ะ กูไม่มีไม้ เดี๋ยวดูก่อน ในกล่องก็ไม่มีว่ะ ทำยังไงเนี่ย ตัดไม้สิครับ รอบวยอะไรล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ตัดมาแค่อันเดียวตัดมาแค่อันเดียวตัดมาแค่อันเดียว เก็บดิ เก็บแล้วเก็บแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน แค่นี้ก็ไม่มีตัวอะไร มาหยุดฉันได้แล้ว ขาที่นอนทั้งสองอันแต่กูไม่ขาเว้ย ได้นอนอย่างสบายใจตื่นมาเช้าแล้ว เก็บเตียงไว้ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ลาพีช อย่าลืมนะ ไป ทำฟาร์มก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฟาร์มแกะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า skeleton เหลือแต่กระดูก มาเป็นเชาะ creeper ด้วย กับซอมบี้ ว่าไม่ปลอดภัยว่ะ ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ขอโทษนะครับมันไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ไม่เอาดีกว่า ชาวแบบ เผาเหล็กก่อน เหล็กก่อน หรือเผาทองดีกว่า เผา ทองกัน และ ก็ เหล็กกูมีเท่าไหร่อ่ะ5 อัน อยากรู้มากเลยอ่ะ ดาบเหล็กนี่คือ มันจะแรงแค่ไหนมีใครช่วยตอบได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ดาบเหล็กดิ ดาบทองดาบทองมันจะแรงแค่ไหน มีใครช่วยตอบด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูเหมืองแน่นอนไม่ต้องห่วง ไปดูไอ้พวกเกี่ยวกับเหมืองดีกว่าว่ะเอ้ย ที่เราขุดไป มันอยู่ทาง โอเคทางนี้ ลงลึกไปอีก ลงลึกไปอีก ขุดไกลมากเลยนะนี่ <coughs> มันก็จะเจอแบบเป็นเหมืองอ่ะมันไม่ใช่ถ้ำอ่ะโอเคก็จะเจอแล้ว เมื่อกี้อยากสนใจอะไรมันก็คือ ตอนแรกผมเผาเหล็กนะ เฮ้ นี่ไง เห็นหรือ อ๋อคิดว่าตัวอะไรอยู่ฝั่งนู้น แต่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ซัวมันซัวมัน ไอ้เหี้ยโคตรกากเลยด่านเนี่ย ไม่มีใครบอกกูยังรู้เลย กากโคตรเลยเนี่ย กูเอาท็อตมาป่าวะ เอาท็อตมาโอเค ยังไงกูก็ต้องทำท็อตเหมือนเดิม โอเค โอ้โอ้โอ้ เอ้า มีรถไฟไว้ ตรงนี้อ่ะ ขุดดูก่อน เฮ้ย ได้รถไฟมาอย่างฟรีเลย ตอนแรกก็คิดว่าน้ำแบบมันแบบ ตอนแรกคิดว่าน้ำนะโอ้ รถไฟ เดี๋ยว เหมืองนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย มีแต่เหล็ก ตอนแรกเจอทอง เหล็กนี่ก็ขุดไปดีกว่าว่ะ เผื่อไปทำท่อส่ง เผื่อไปทำแบบฟาร์มไก่อัตโนมัติอะไรนู่นนี่ ก็ part นี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ